สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมป๊อปนะครับจากร้าน Best-Superbike นะครับผมก็เช่นเคยนะครับร้านของเรานะครับเป็นร้านรับซื้อ Bigbike ขายมอเตอร์ไซค์ Bigbike มือ2คุณภาพดีนะครับ ร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะ ซื้อหรือขายรถกับทางร้านเรานะครับก็สามารถพิมพ์เข้าไปที่ Facebook หรือว่าช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอรถพร้อมขายหน้าร้านนะครับทั้ง2คันนี้นะครับก็วันนี้เอาใจสาย naked นะครับผมเป็นรถสไตล์ naked bike นะครับทั้ง2คันเลยเดี๋ยวผมจะพามาชมครับวันนี้คันนี้นะครับจะเป็นเจ้า Honda CB 650F นะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าตากันเลยนะครับสำหรับคันนี้จุดเด่นมีอะไรกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับเป็นปี 2016 นะครับปี 2016 เนี่ยเอกลักษณ์โดดเด่นของคันนี้เลยคือเฟรมแดงนะครับนี่เลยตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับตรงนี้ ที่คนเขากำลังหากันอยู่ ทั้งตัว F ทั้งตัว 2016 ทั้งตัวสปอร์ตทั้งตัว naked นะครับตอนนี้กำลังตามหากันเป็นที่นิยมนะครับขายดีมากๆสำหรับตัวนี้ตัวเฟรมแดงเขาเรียกกันสั้นๆนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ รายละเอียดรถมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามา เจาะเฉพาะจุดกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นี่ คันนี้นะครับ เลขไมล์แท้ๆนะครับรถปี 2016 นะครับ หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้เลขไมล์แค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง รถ4 ปีสภาพการใช้งานถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ก็มีนี่ครับแผงคอเดิมทุกอย่างนะครับเลขไมล์ถังน้ำมันก็ยังมี การลอยถังน้ำมันนะครับของ H2C นะครับผมเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ แล้วก็นี่ครับรอยถังน้ำมันนะครับสัญลักษณ์ warning อะไรทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ ถังเลี่ยมใสๆเลยนะครับไม่มีร่องรอยหัวเข็มขัดเลยนะครับผมใสมากๆคันนี้พร้อมใช้งานมากๆดูที่เฟรมนะครับ ดูที่เฟรมแดงนะครับโอ้โหร่องรอยการใช้งานเจ้าของเก่ารักษาดีโคตรๆนะครับคันนี้ เครื่องยนต์ทุกอย่างเดิมหมดนะครับน็อตเนิร์ดเดิมหมดไม่เคยแกะนะครับน็อตทุกตัวคันนี้ไม่ล้มไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับและอย่างคันนี้นะครับก็ยังมาด้วยท่อแต่ง เรียววิน slip-on คาร์บอนนะครับนี่ คันนี้นะครับก็ยังได้ให้ท่อแต่งมาด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีท้ายสั้นมีไฟนะครับท้ายสั้นมีไฟ LED นะครับ ให้ท้ายสั้นของ Leon นะครับเป็นไฟ LED นี่คันนี้ครับพร้อมใช้งานทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของ เครื่องยนต์แล้วก็เสียงท่อนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับ สำหรับคันนี้ นี่ขนาดเสียงรอบเดินเบานะครับ ให้ท่อเรียววิน slip-on นะครับผมเดี๋ยวผมจะ รอให้อุณหภูมิเครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับเดี๋ยวจะเบิ้ลเครื่องยนต์ให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับ สุดยอดครับเป็นสไตล์4สูบเสียงเร้าใจนะครับผม ก็สำหรับคันนี้นะครับ ก็ทางร้านของเรานะครับผมก็เปิดราคาขายแค่เพียง 179,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะครับอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถกับทางร้านเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรติดต่อของทางพนักงานขายนะครับให้กับทางลูกค้าที่รับชมอยู่นะครับผมคันนี้ก็บอกได้เลยว่ารถพร้อมใช้งานมากๆนะครับเลี่ยมทุกจุดไม่ล้มไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับผม คันต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาชม เป็นรถ naked อีกเหมือนกันนะครับผมเจ้า CB 650F คันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นปี 2014 นะครับผมเป็นปี 2014 ก็เดี๋ยวดูที่ตัวรถได้เลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าได้ของแต่งหลายชิ้นมากๆเลยนะครับผม มาดูจุดเด่นๆกันเลยนะครับคันนี้ก็จะมี ชิวหน้าแต่งนะครับชิวหน้าแต่งของโมทีฟนะครับมีไล่น็อตไทเทเนียมด้วยนะครับสวยมากนะครับสวยมากน่าจะเป็นชิวที่สวยสุดของรุ่น CB 650แหละนะครับมาด้วยมือเบรกมือคลัตช์นะครับคันนี้ มาด้วยมือเบรกมือคลัตช์แบบแต่งนะครับปรับระดับได้นะครับสามารถปรับระดับได้จะเอาแบบไหนนะครับสามารถปรับระดับได้กระจกปลายแฮนด์ Power Racing นะครับ คันนี้กระจกปลายแฮนด์ Power Racing เรามาดูที่ ถังน้ำมันนี่ครับใบ warning ทุกอย่างสติกเกอร์ warning ครบทุกหมดนะครับ สติกเกอร์กันรอยถังน้ำมัน H2C นะครับผมเบาะเดิมเดิม เลี่ยมๆนะครับไม่มีขาดไม่มีเย็บนะครับเบาะเดิมนุ่มๆเลยนะครับผมก็สำหรับคันนี้นะครับก็ประกอบไปด้วย การล้มนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเป็นการล้มแต่งมาให้ด้วยนะครับไม่มีร่องรอยการล้มแปะแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับสภาพเครื่องยนต์เลี่ยมใสมากๆนะครับตัวเฟรม fairing นะครับเฟรม fairing ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวและที่สำคัญคันนี้ก็มากับท่อแต่ง slip-on นะครับของเรียววินคาร์บอนนะครับ นี่เลยส่วนในเรื่องของ เสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับฟังกันได้เลยครับว่าเสียงท่อคันนี้จะลั่นขนาดไหน อีกเรื่องหนึ่งคันนี้ผมอยากให้ดูเลยยางครับคันนี้ได้ยางใหม่ๆเลยนะครับผมได้ยางมิชลิน ใหม่ๆเลยนะครับยางมิชลินใหม่ๆเลยนะครับดอกยางนี่ยังไม่สึกเลยนะครับ ยังเป็นตุ่มๆอยู่เลยนะครับคันนี้ลูกค้าก็ประหยัดเงินซื้อยางไปคู่หนึ่งทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเป็นหมื่นประหยัดไปเป็นหมื่นสำหรับคันนี้แล้วก็ยังมีท้ายสั้นแม่เป็นแม่เหล็กพับได้นะครับ แหมก็ประหยัดตังค์ไปอีก1,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ของแต่งครบคันมากๆผมบอกเลยนะครับ เรามาดูกันที่เลขไมล์ครับคันนี้ เป็นปี 2014 นะครับเจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับเลขไมล์แค่ 15,000 กว่าโลเท่านั้นเอง นะครับเลขไมล์แค่ 15,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าคันนี้สายจอดครับลูกค้าทนุถนอมเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับว่าคันนี้เสียงเครื่องยนต์และเสียงท่อจะเร้าใจขนาดไหนนะครับ สังเกตได้ว่าอันนี้เสียงจะเบากว่าอีกคันหนึ่งนิดนึงเพราะว่าคันนี้เขาใส่จุกลดเสียงมานะครับเดี๋ยวเราจะลองเบิ้ลเครื่องยนต์กันให้ฟัง ก็เสียงก็จะไม่ลั่นมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าใส่จุกลดเสียงอยู่ด้านหลังนะครับอันนี้จะเป็นใส่จุกลดเสียงอยู่นะครับใส่ silencer นะครับก็ทำให้เสียงเนี่ยไม่ดัง ลั่นมากจนเกินไปนะครับ นะครับผมก็บอกเลยว่าคันนี้นี่ก็เป็นรถที่ น่าขับขี่น่าใช้งานมากๆเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็หลายๆคนคงอยากทราบกันแล้วว่าคันนี้นะครับทางร้านเราเปิดราคาเท่าไหร่นะครับบอกเลยคันนี้เราเปิดราคาขายเพียงแค่ 165,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 165,000 บาทรถปี 2014 นะครับ ใครที่หาอยู่นะครับอยากได้ราคารถโคตรถูกราคาเบาๆต้องคันนี้เท่านั้นเลยนะครับของแต่งพร้อมมากๆนะครับก็ สำหรับช่องทางการติดต่อพนักงานขายเดี๋ยวผม จะขึ้นโชว์ไว้ให้ในท้ายคลิปนะครับก็จะมีเบอร์พนักงานขายของเราให้ลูกค้าโทรเข้ามาติดต่อจองรถซื้อขายกันได้เลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอฝากช่องทางนะครับการซื้อขายรถของทางร้านเรานะครับผมก็ช่องทางที่1นะครับก็ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการที่จะเข้าไป ซื้อขายนะครับสนทนาสอบถามโปรโมชั่นกับทางร้านเรานะครับก็สามารถ add ไลน์แอดของบริษัทได้นะครับ @best-superbike นะครับผมสามารถ add ไลน์เข้าไปได้เลยนะครับในนั้นจะมีพนักงานจัดซื้อพนักงานขายพร้อมสนทนาลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นช่องทางของ ลูกค้าท่านใดที่อยากเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ร้านนะครับไปดูสต็อกรถของทางร้านที่ว่ามีทั้งหมดกี่คันกี่รุ่นนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ร้านนะครับผม www.best-superbike นะครับผมก็ สามารถจะเข้าไปดูรายละเอียดรถได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สต็อกรถพร้อมขายของเรานะครับแล้วก็ช่องทางต่อไปนะครับก็อยู่ในสมาร์ทโฟนทุกท่านอยู่แล้วนะครับก็คือFacebook Fanpage นะครับ Facebook Fanpage ของเราก็คือ best-superbike นะครับผมก็สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดถูกใจและกดติดตามไว้ได้นะครับเรามีอัปเดตรถพร้อมขายตลอดอยู่แล้วนะครับผมก็สนใจคันไหนก็สามารถ ทักเข้ามาสอบถามซื้อขายกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากช่องทาง YouTube Channel ของทางร้านเรานะครับ YouTube Channel ของเราก็คือ Best-Superbike นะครับผมก็สำหรับคลิปรีวิวรถสวยๆของทางร้านแบบนี้นะครับรถพร้อมขายทุกๆคันนะครับของทางร้านเราผมก็จะพยายามลงคลิปไว้ให้ครบทุกคันให้ครบถ้วนนะครับหรือลูกค้าท่านใดอยากต้องการได้คลิป รถคันไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมก็ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับช่องทางของ YouTube นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอการจบรีวิวรถพร้อมขายทั้ง2คันนี้นะครับผมคลิปต่อไปผมจะมารีวิวรถพร้อมขายคันไหนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ